สวัสดีครับอยู่กับผม fluktns นะครับวันนี้เราจะมาลงไล่ของแดงกันนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับรวยกันหรือเปล่านะไปดูกันเลยนะครับผม ขอพานอภัยเสียงคลิปด้วยนะครับผมเพราะไมค์มันไม่ตัดเสียงรบกวนให้นะครับผมซื้อ
เฮ้ยกูหลุดแล้ว
หูฟังมาใหม่นะครับหูฟังบลูทูธมาใหม่นะครับมันไม่ค่อยตัดเสียงนะครับผมไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดกันเชียวนะ
มันดักกันยับอ่ะ
น่าเกิด
ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหูฟังอะไรแนะนำก็สามารถบอกผมได้นะครับผม
นู่นไง
ออกมาเล็ก
ออกมา งั้นอีกที่เกิดนี่ฟุกนู่น
เกิดบ้านพักเหมือนเดิมอะพี่ ขึ้นเฉย โง่ขึ้นเฉยเนี่ยบ้านพัก
สมมติบอด
ผมจะไม่เดินนะครับเกิดมาผมก็จะนั่งติ๋มอยู่แถวนี้แหละครับผมรอจนกว่า
ใช่ป่ะ AK ป่ะพี่ ใช่ป่าวะ
AirDrop แดงมันจะตกนะครับ
AK
เสียง AR หรือเปล่า
ก็คือเราจะรอเวลาแล้วเราจะดูนะครับว่า AirDrop แดงมันตกตรงไหนนะครับ
AR เล่นไงเนี่ย
ตกหลังมอ เป็นยาก
ฟุกฉีดาฟุกฉีดาฉีดา
เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ถามเพื่อนร่วมตีนะครับว่าอยากเอาของแดงหรืออยากเอาเซตนะครับ ถ้าเกิดเอาเซตก็คือของแดงคือกำไรนะครับเราก็ปล่อยให้เขายิงกันไปเลยนะแล้วเราก็ค่อยไปเอา
ไม่ลืมว่ะ ลืมแค่ขวด
เก็บตัวที่3ที่4เอานะครับผมก็คือเราจะเน้นเซตเอานะครับของแดงเอาไว้เป็นคือกำไรนะถ้าเกิดเราได้นะ
เอา
ไปตรงมาเลย
พี่เชื่อผมดี เดินมาเผลอๆยังไม่มีใครยิงกันด้วย เดินปุ๊บเราตายปั๊บอะเชื่อผมปะ
เอาไอ้เหี้ย ฟุก airdrop ยังไม่เปิดเลย
อะไร
airdrop มันยังไม่กดเลยเนี่ยมันยิงกันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ นี่
นี่บอทตายอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่
แต่ airdrop เปิดยังเนี่ย
ไหน ไม่รู้อ่ะพี่ โอ้ย บอทโดนเปิด โอ้ยกระจกแตกหมดเลย
ไอ้กูเปิดแล้วกูยังไม่เข้ากูจุกก่อน
นอน
ไปไหนกันนะ ไปไหนกันหมดวะ
มันเสียงยิงมันอยู่6,000กันพี่ แป๊บนึงพี่เฮ้ยได้ยินเสียงครับพี่
นี่ไง
อยู่นี่ ไปบ้านแล้วบ้านกระต๊อบแล้ว
โอ้โหฟุกเอ้าไม่ได้อยู่กับพี่เหรอ
แล้วพี่กูน็อก
ฟุกไหนฟุกไม่อยู่กับพี่เหรอเอ้าพี่นึกว่าเองตามพี่มาสวยฟุกสวยสวย
ไม่ได้อยู่ เอาเชี่ยตาย
มาชุบได้ชุบได้ชุบได้ได้ ฟุกชุบได้ชุบได้ชุบได้
เน็ตไปก่อนพี่ เน็ตเล่นอยู่พี่กำลังไปช่วย
มันโดนพี่น้อง อีก10 วิ10 วิทัน
กำลังไป ไอ้เหี้ยไหนคาหัวเลย
ดึง ใช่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 
พี่บัง กูตายกูงอมอ่ะพี่
มันคนละ ไม่งอมไม่งอมดึงเลยเนี่ย เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
เอาเชี่ยมาโดนตัวอื่นอีกมาโดนคนอื่นยิงตายพี่
ดึงไหนก่อนดึงไหนก่อน ใช่ เนี่ยมันโดนไอ้หน้าพี่นี่ยิง เนี่ยมันอยู่สุสานเนี่ยระวัง
รู้เรื่อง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 
มันโดนเป็นอะไรมันโดนเป็นอะไรมันโดนเป็นอะไร
AR 57 AR 57เอาระเบิดระเบิด
ระเบิดมาสโมกสมิกอะไรให้หมด
อันนี้วีทิ้งระเบิดที่พื้นเก็บได้ปะ
แบบหนึ่งเนาะทิ้งพื้นมันก็อยู่ฝั่งมันดิ
เกาะมันแตกนะ อยู่นี่ 95เดี๋ยวเอ้ยมาแล้วพี่บางถอย
นี่ไงอ่ะ
ถอยได้เดี๋ยวหน่อยพี่เดี๋ยวไปหน่อย
สองตัวพี่หลอง เอาระเบิดไปกินดิ
เฮ้ยโดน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 โอ้ยไอ้เชี่ยระเบิดติดตัวเอง
เล่นอะไรเนี่ยฮัลโหลไอ้ลบลบ
เอ้ย
ลบลบ
ไอ้เชี่ยติดสตัน
สวนมาเลยเหรอ พวกมันไปหลังบ้านแล้วพวกระวัง
พี่บางผมหา ผมหามุมเล่มอยู่ เอ้ยเหมือนเห็น เอ้ยเจอกระเป๋ามันทิ้งกระเป๋าไว้พี่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่หลังบ้านหลังบ้าน
อ่า แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
วิ่งมา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวนึง
ผมหา วิ่งซ้ายวิ่งขวาพี่บอกเอ้ยซ้ายผมมา พี่บังซ้ายเข้าอ่ะ หน้าคอก เอ้ย มันรู้ว่าผมอยู่ตรงหินนี้พี่ มันปาตันมาหาผมละ เอาร้อยหน้าไปกิน
ฟุกฟุกฟุกรอดไปฟุกฟุกพี่ยิงเองพี่ยิง
รออยู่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  ปาแก๊สไปกิน ผมต้องถอยอ่ะโดนระเบิด
ใช่ใช่ใช่ มันลุมปลาใส่เองเว้ย
ผมถอยมาอยู่กองฟางบ้านเก่งเวอร์แล้ว เพื่อนหินเทพไม่ได้วะหินเทพแม่งไอ้เหี้ยระเบิดกูมีน้อยระเบิดหมดอะ ไอ้เชี่ยซ้ายมาซ้ายใครวะ มึงใคร
ไม่โผล่เลยว่ะฟุก
AR 7 ลูกแรงครับพี่ เดี๋ยวผมล่อให้ไปอยู่ตรงไอ้นี่ หินเทพ
ใช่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 
ครับ รอด ถ้าเกิดมันใส่ DS2 นะ
เอามันนั่งติ่มกันน่ะ
ผมปาไฟ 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 ถึงปะถึงปะพี่ปาไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบโดนกู
<laughs> ระเบิดหมดแล้วพี่สโป๊ก
เอามันมีสองตัวเลยเหรอวะตรงเนี้ย
ใช่ใช่มีสองมันมีสองพี่มันมีสอง มันโดนตีสุสานยิงทั้งสองตัวเลย RBK กับ H4 อ่ะ
ไม่อยู่พี่อยู่พี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมอยู่ หินเทพผมอยู่หินโอ้ยเชี่ยตกใจ
ฟุกมันมาทางนี้นะฟุก
เนียน มาให้ผมหน่อย
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อฝั่งขวาโอเค
พี่ไม่มีแก้ปวด
เจอ พี่บางผมเจอ
ยิงหน่อยยิง
มัน แต่ยิงไม่ได้แล้วมันฮุบลงไปแล้วมันอยู่หลังต้นไม้นี้เลยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนจะไนท์นะไอ้ตัวนั้นน่ะ แก้ปวดผมทิ้งไว้ที่พื้นอ่ะกระปุก3อ่ะ
กูล้มไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มีแก้ปวดโอ้ย โอ้ตัวหนู
ตายตัวนึง มีอีกตัว
ตัวหนูทั้งสองตัวเลย
เอ้ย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 
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง ชาร์จว่ะชาร์จว่ะคิดไงวะ คิดไงเนี่ยฟุกซ้ายมา บอทหรือคน บอทบอท ใช่หรือเปล่าวะใช้ใกล้นะ
ไม่เอาแล้วของ
เออใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วไปไปไปดึงของเลย
มันทันโตแล้วพี่
เอ้ยเจอหนูยิง ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ชาร์จเราสักทีแม่งหนูนี่ไงปืนไอ้เนี่ย
AR 7เฮ้ยนี่พี่โอ้ my god มันได้ไหนด้วยนี่ ผมน็อกเล็บ ไม่หัวหนึ่ง
ของแดงคนละอันเลยเนี่ย
พี่อยู่ไหนวะ
โอ้
ผมยากนะ มันยังมีตี้6,000อยู่นี่หว่า เออตี้ 6,000ในโมอ่ะ
ตีนี้แหละตีนี้แหละ ใช่ใช่ใช่เรียกว่าไอ้โม แต่ไอ้สองตัวนี้วิ่งไปเก็บแอร์ไป
ต้องไปดูต้องดูตัวตบตัวนี้ ถ้าเกิดกระสุนนอกเซฟคือใช่ ACE
มาพุกมีตัวมาใช่คน
คนดิ
เลย เก็บของอยู่ ลุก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 ได้ลุกได้ลุกได้ ล็อกล็อก เข้าบ้านไปแล้ว ฟุกเข้าบ้านฟุกย่องไปยิงย่องไปยิงย่องไปยิงอีกเฮ้ย ย่องไปยิงย่องไปยิงเดี๋ยวแต่เองจะทำนะแต่พี่แนะนำหน่อยเอ้ย ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเชื่อพี่ดิ
กี่ตัววะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียววิ่งมาตัวเดียว
มันได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน วิ่งอยู่หลังบ้าน มันวิ่งไปทำไมหลังบ้านวะ ไม่ยิงเสียงเองเหรอ
มันมีกระเป๋าอยู่ไหมมันมีกระเป๋าอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงผม
อ๋อมันมีกระเป๋าใหญ่อยู่หลังบ้านเนี่ย ไม่มีกระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าใหญ่หลบเลยหลบเลยเดี๋ยวมันหยิบกระเป๋าเล็ก มาคนละ ไอ้เหี้ยมได้ยินเสียงเอง
ได้ยินเสียง
ฟุกต้องปาดนะ ต้องปาดแล้วลูกนี้ต้องปาดแล้วนะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนลูกนี้ไม่โดน ลูกนี้ต้องปาดแล้วต้องออกปาดแล้วต้องออกปาดแล้ว สวยนั่นเลย
จะไหวกับพวกTNS หรออ๋อ ไม่ไหวกับผมสักคนน่ะพวกนี้อ่ะ
บอกแล้วไม่ถ้ามันโยนระเบิดมันต้องออกปาดแล้วเมื่อกี้เห็นไหมมันสะดุ้งเลยเราออกไปปาดอ่ะ
ผมนิ่งอยู่ไอ้ ผมได้ยิน2 คืนนะ
ขึ้นเดียวขึ้นเดียวเดียว ได้ยินขึ้นเดียว
อีกยาหมดแล้ว
ถามคน ถามคนได้ยินไกลดิโอ้ถามคนได้ยิน
เออแต่เขาบอกว่าคนที่นั่งฟังอาจจะได้ยินไกล
ใช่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 ได้ยินไกลกว่า
ฟังเขาจะหมดขอให้หมดจะได้เก็บของนี้ครับโอ้ยแล้วของแดงเดียวเนี่ยลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าปีไหนเนี่ย ลูกค้าสามกองที่ ตัวนี้ดีนะ ตัวที่มันเอาไป นี่เก็บหมดมาเก็บหมดมา นี่จะท่า มีลูกสี่ ไม่ตกใจ
ก็6เกมมาก็ มีคนมาแล้วนี่หว่าเราปืนไปยิง ไม่มีคนไปเกี่ยว เอาไม่มีมีอะไรกัน เปิดทิ้งมันใช้ ไม่มี มีคนดูครับ เจแน่เลยตรงนี้
ในบ้านมีเปล่าปะไม่มี6 นาที รอซาตัวเองนี่อะไรเอ่ย ไอ้เหี้ย AX HK เอาดีป่ะวะ 4 AX 140,000ไม่เอานะกัน
และในตานี้ผมก็ออกมาอยู่ที่2.3 ล้านนะซัดไป3ตัวนะครับผมเอาเซตนะครับ
3 ตัว
ไม่ได้เอาของแดงนะครับเรามาหวังเอาเซตนะของแดงคือกำไรนะถ้าเกิดเราได้นะครับ เรามาต่อเกมที่2กันนะครับผมเราจะเป็นหนูรอวันรวยนะครับ
ขอต่อขึ้นเลยนะ
เอาเลย ตามรอดีกว่า
ที่ผมเข้าโมมาก็คือเข้ามาเปิดเซฟแล้วก็เข้ามาฟาร์มรอดู airdrop นะครับว่า airdrop ตกตรงไหนนะ
เอ้ยชิบหายแล้วลืมเอาแม็กสำรองมามีแม็กเดียว
ขออภัยที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะแก้ไขให้ดีกว่าเดิมนะครับผมขอโทษจากใจจริงนะครับ
โอ้ หยาบ หยาบเลยกู
นั่นนะ โอ้โหเฮีย2ชั้นกลางทุ่งมองเห็นนะ3ชั้นมองเห็น น้ำตกยังไงก็มี ตรงที่เราตายกันเมื่อกี้ป้อมก็มี มีทุกที่
ผมว่าเราไปรอ6,000ไหม
รอทาง 6,000 แต่ตีหลังก็ยังไม่มา
อืม
ผมได้ตัดสินใจที่จะเดินมาอยู่2ชั้นกลางทุ่งนะครับ เพื่อจะมาดักอยู่2ชั้นกลางทุ่งนะครับผม
มีคนมา
เพราะว่าจุดตรงนี้น่าจะเป็นที่จุดแอบที่ดีที่สุดนะครับ
อืม มีคนมา
ในใกล้ airdrop นะครับผม
ขวามือพี่เนี่ย
ผมเห็นขึ้นหน้าวะผมไม่ได้เห็นขึ้นขวา
โอ้ยเหี้ยมาเต็มเลย
บอกได้คำเดียวว่า ยากสุด
ไอ้พวกมีคนมา
เราอยู่ในบ้านเราก็นิ่งๆนะครับ
คนละบอทวะ
ไม่ต้องไปกระโตกกระตากอะไรมากนะครับ
ๆไม่รู้อะพี่
ไม่ต้องไปส่งเสียงหรือทำอะไรทั้งนั้นนะ
ไม่สามารถบอกได้ ผมแยกเขียนขึ้นไม่ออก
ปล่อยหน้าจอไปเลยฟังเสียงเอานะครับผม
คนหรือบอทอะยกเว้นมันพูด
มันกดแล้วมีคนกดมีคนกด
กดแล้ว อยู่เต็นท์ขาวดีกว่า
ไม่มีน่าจะอิ่มมั้ง แต่ปืนดีนะ
ตัวไหน
ไอตัว ที่ไม่มาละ
อืม ฝั่งนี้มันไม่ได้ยิงกันนะ มีแต่ฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นที่ยิงนี่ไงในคอกม้าเหรอ ใช่ปะวะ มีคลื่นหลุดในคอก บอท แต่มันสต็อปทันโต บอทยิงใคร
ไม่ได้ยิงพี่นะ จึกเซ็งแล้ว เอาไงเนาะ
รอ airdrop เสร็จแล้วพี่ มันยิงบอทแล้วพี่ airdrop เสร็จแล้วพี่ชาย smoke แล้วพี่ไป
บอกแล้วเนาะ
มันลั่นแล้วพี่ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ไหนบ่ฟุก ที่มันยิงผ่านสโมกเลยเนาะ
ชิบหายแล้วพี่เอ้ยได้ของแดง2ชิ้นเลย พี่ต่อกูแตกอีก
บิดบิดบิด
ได้ target mod กับที่คราฟไซมาพี่ต่อ พี่ต่อกูตายทำไมอื้อฮือ ไอ้เหี้ย ตัวข้างหลังไหนพี่ ตัวที่ยิงผมอ่ะ
ยิ้มอยู่เลยในตามึงเอาเองยิ้มก็ได้
โอ้นี่ไง โหในเซตสี่พี่ MK
กับมันตอนแรก
เออเนี่ยมันมาขึ้นอยู่สองชั้นเนี่ยพี่ผมว่าน่าจะใช่ว่ะที่พี่ต่อไปเห็นน่ะ มันขึ้นอยู่สองชั้นสองชั้นเราเนี่ย
ก็ว่าอยู่พี่เชงแงบดูมันก็ไม่ยิงพี่เลยพี่ก็ไม่เอะใจอะไร
มึงหารู้ไหมว่าเขาเอ้ย เรามาต่อเกมนี้กันนะครับเกมที่แล้วก็ปล่อยผ่านมันไปนะ หมายถึงว่าคนขึ้นตึกไปเมื่อกี้ใช่ปะ อ๋อบอท
เกิดอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่ามันจะเดินกันหรือเปล่า
แต่ว่าจะย่องมาตอนไหนเห็น
โอ้โห คอกมาโหดักสองชั้นชิวเลยนะนี่สองชั้นแดงเนี่ย จะไปถึงวะนี่
มาแกจัง
มาร์กแล้ว
ไหนอะเออยู่ไหนอะ ไม่ได้ไม่มีใคร mark เอเนี่ย
ไอ้เชี่ยผมว่าผม mark แล้ว mark แล้วเนี่ย
ไหน ไม่ได้ mark เอ
นี่ไง ผม mark แอร์แล้วเนี่ย ดูสีเขียวนี่หว่ากูไม่ได้สีเหลือง
ไหนหน้านะ MK สองตัว
นี่ไง หน้าผมเลยพี่ซ้ายมือเฮ้ยเข้าโกดังก่อนได้นะพี่มันอยู่หลังโกดังตัวหนึ่งนะ MK อ่ะ เนี่ยขึ้นชิดตัวหนึ่ง เฮ้ยวิ่งมา หาผมอะ ไอ้เหี้ยโดนลูด
รอรูดรอรูดรอรูด
มันโดนลูดไปตัวเอ้ยมันยิงตายมันยิงหนูตายไปตัวหนึ่ง
มันตายมันตาย
เอ้ยในโกดังมี
มันยังไม่ตาย
ในคลังอาวุธอะพี่
ไหน
ในคลังอาวุธมาตัวหนึ่ง รอพี่บังรอสี่ตัวเลยในโกดังก็มี คืนขวาเนี่ย คลังอาวุธอะ วิ่งออกมาแล้วนะ วิ่งมาอยู่หน้าผมแล้วตัวหนึ่ง ไอ้เชี่ยมันเดินลงไปนู่นแล้วพี่ขึ้นขวา ลงไปตรง airdrop แล้วล่ะ
ปล่อยมันปอนปล่อยมันก่อนปล่อยมันไปก่อน มันยิงกันก่อน เดี๋ยวตัวหนึ่งฟุกห้าพี่
ไอชิบหายปุ่มวิ่งกูหลุด smoke แล้วพี่
เดี๋ยวให้มัน smoke ให้มัน smoke แป๊บหนึ่ง
มองไม่เห็นนะ ไอ้หน้ากูเลยนี่หว่า
มันวิ่งไปทางขวานะ ใช่ใช่ใช่
วิ่งไปไหนกลางถนนเนาะ
เหมือนออกนอกกำแพงไประวัง
เออเพราะคือมันหายไปแล้วเนี่ย
ใจเย็นฟุกในตายหนึ่งก่อน วิ่งมาละ วิ่งมาหน้าพี่ละ
หน้าผม
เตรียมตัว
ไม่ตายพี่บัง ตาย ตายตัวหนึ่งพี่เจน
สวยฟุก
เฮ้ยมีอีกตัวปะวะ มันมีอีกตัวอยู่หลังกำแพงตรงเนี้ยพี่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมมาร์กนะ ตรงนี้ ของแดงแม่งเอาไปหมดแล้ว เอาเซ็ตเว้ย คาหัววะพี่ไหนอะ
ข้างหัวข้างหัว
โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว กระตุกว่ะ อ๋อไอ้นี่หนู ตัวนี้หนู
ฟุกฟุกฟุกขวามี
ขวาไหน
ขวามี ฝั่งนี้มีเสียง
โอ้ยเฮ้ยกูกระโดด
หรือเสียงเองวะ
เสียงผมหรือเปล่า ของแดงมันเอาไปกันยังพี่
ฟุกสิงโตฟุกสิงโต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 
โอเคโอเค
สิงโตในกล่อง
โอเคโอเค อ้าวเฮียแสดงว่าไม่มีคนได้ของแดงกันสักคนเลยเหรอ
มันยิงกันก่อนไง
โอ้โอ้สนุกจัด เฮ้ยเฮ้ย
ลืมลืมอ่ะลืมลืมอ่ะ
เก็บศพดีกว่า
ลืมอ่ะ
อันนี้โดนหนูยิง โอ้เกาะแม่งแตกแล้วเกาะมือสาม เป็นเคมแตกแล้วของมันเนี่ย โอ้ปืน6-1เดียว ไปขวา บอด
โอเคอย่างเนี้ยใช่ไหม
หาตัวปีครับหาตัวปีมีตัวปีไหม อันนี้ตัวที่บังยิง
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
อันนี้ M4
มีกระเป๋าไหม
ไม่มี
เจ้าเป๋าไหม
M4 รุดเนื้อพี่
อะไรนะ
M4 รุดเนื้อ
ใคร
M4 รุดเนื้อร้อย
สิบ เหลือตี้ฝั่งนู้นอ่ะมา
ดึงมันตรงนี้ตีน คนไทยด้วย ไม่ได้อะไร ไปพี่ไป
เราก็จะพึ่ง
มันเดินเช็คกันหมดเลยตะขบไหนอะไรที่ผมเจอกันนะ
เรามีเสียงอะไรตรงนี้
เห็นไหมผมบอกแล้วมันมีเศษอยู่ ตกมืออะไรเนี่ย เอาไม่ออก
มายังมือมายังมือ
อยู่
ได้ครับไปกันเลย พอดีเลย
ดูประวัติการค้นผมดิ มีแต่ของขายไม่ได้
และเกมนี้ผมก็เอามาอยู่ที่1,300,000ครับยิงไปตัวเดียวนะครับผมของที่ได้มาก็มีประมาณนี้นะครับผม MT กับสิงโตนะเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับในคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาเทคนิคที่ผมไปเล่นนะครับติ๋มอย่างนี้นะครับเอาไปลองไปใช้กันดูนะครับว่ามันได้ผลหรือเปล่านะครับถ้าเกิดได้ผลเพื่อนๆอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมมันด้วยนะครับแล้วก็คำพูดวาจาใดที่ไม่สุภาพเพื่อนๆอย่าเอาไปใช้ตามนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขอรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมในคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ